สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ เป็นเตา Induction Franke นะครับ รุ่น FHSM แปดศูนย์สี่ สี่ I BK นะครับ เป็น Smart Series ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีขนาด หกสิบ เซนด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนรหัสจาก แปดศูนย์สี่ เป็น หกศูนย์สี่ นะครับ จะมี สี่ หัวเหมือนกัน แล้วก็เป็น หกสิบ เซน ตัวนี้เป็น แปดสิบ เซนนะครับ เรามาดูนะครับ สี่ หัวเตานะครับ เขาก็จะมีหัวนี้ หัวนี้ หัวนี้ สาม หัวนี้เนี่ย จะมีขนาดที่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ส่วนหัวเนี้ย หัวใหญ่สุดเนี่ย อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับ แนะนำว่าเวลาเลือกภาชนะที่ใช้งานเนี่ย ให้มันเล็กกว่าขนาดของหัวเตานะครับ ไม่ควรจะใหญ่กว่านะครับ ให้เล็กกว่า เล็กกว่ามากน้อยแค่ไหนได้หมดนะครับ การที่เราใช้ภาชนะที่ใหญ่กว่าหัวเตาเนี่ย มันก็จะร้อนอยู่แค่วงแค่ไม่เกินหัวเตาแค่นี้นะครับ ซึ่งมันจะสิ้นเปลืองพลังงานเปล่าๆนะครับ ทีนี้ ภาชนะที่ใช้นะครับ ก็ต้องเป็นภาชนะที่ใช้กับเตา induction เท่านั้นนะครับผม เตา induction เนี่ยจะเลือกภาชนะนะครับ ภาชนะเนี่ยที่เวลาเราลูกค้าไปเลือกซื้อเนี่ยควรจะดูด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่าใช้กับเตา induction ได้นะครับ เตา induction จะเกิดจากการเหนี่ยวนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้ากับภาชนะ มันถึงจะเกิดความร้อน ไม่เหมือนเตาขดลวดนะครับ ที่เปิดมาปุ๊บก็จะร้อนแดงเลยนะครับ ทีนี้มาดูปุ่ม ปุ่มอันนี้คือปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม power ตรงกลาง แล้วก็จะมีปุ่มสี่เหลี่ยมและมีจุด นั่นหมายถึงว่าแต่ละหัวเตานะครับ เลือกต้องเลือกหัวเตาเวลาที่เราจะเปิดใช้งาน ส่วนปุ่มบวกลบนะครับ แล้วก็มีรูปนาฬิกาอยู่ตรงกลางนะครับ ปุ่มบวกลบเนี่ยเขาออกแบบมาแค่จุดเดียวนะครับ นั่นหมายความว่า ปุ่มนี้ชุดเดียวเนี่ยมันจะแชร์ในการปรับเปลี่ยนระดับความร้อนเนี่ยทั้งสี่หัวเลยนะครับ จะแชร์กันด้วยสองปุ่มนี้นะครับ ฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะทำการปรับเปลี่ยนเนี่ยเราต้องเลือกหัวเตาก่อน เพื่อให้ปุ่มบวกลบเนี่ยเขารู้ว่าเราจะไปใช้งานปรับที่หัวไหนนะครับ โอเค ปุ่มเปิดนะครับ กดเปิด ก็จะขึ้นตัวเลขศูนย์ สี่หัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าภายในระยะเวลา สอง นาที สาม นาทีเนี่ย ถ้าเราไม่กดอะไรเลยเนี่ย เขาก็จะ auto off นะครับ ก็จะดับไปเองเลยนะครับ ก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจใช้งานนะครับ เขาก็จะปิดตัวเองไปนะครับ แบบนี้นะครับ เขาก็จะปิดไปเลย นะครับ เราก็ต้องเปิดแล้วก็ใช้งานให้ทันเวลาที่เขา ตั้งไว้นะครับ กดเปิดปุ๊บนะครับ สมมุติผมต้องการเลือกใช้งานหัวนี้นะครับ หัวใกล้ขวามือก็กดปุ่มนี้ มันจะขึ้นเป็นไฟแดงๆเข้มๆขึ้นมา แสงไฟของหัวอื่นก็จะ drop ลงไปนะครับ กดบวกเพื่อเพิ่มนะครับ กดกดลบเพื่อลดนะครับ แบบนี้ สามารถกดเพิ่มได้นะครับ สูงสุดนะครับ คือเบอร์เก้ากดค้างได้นะครับเลขจะวิ่งไปเรื่อยๆคือเบอร์เก้านะครับนี่คือเบอร์สูงสุด สมมุติผมต้องการเปิดหัวนู้นนะครับหัวบนด้านขวากดปุ๊บนะครับไฟขึ้นเข้มขึ้นมาแล้วเราก็กด บวกขึ้นไปแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าสัญลักษณ์เนี่ยขึ้นเป็นรูปตัว U ขีดนะครับไม่เป็นตัวเลขนั่นหมายถึงว่าสัญลักษณ์นี้คือ เตาไม่เจอภาชนะครับก็คือเราไม่มีภาชนะวางเขาก็จะไม่เกิดความร้อนนะครับ ตัวนี้เราเช็คได้ง่ายๆเลยว่าลูกค้าเนี่ยใช้ภาชนะที่ถูกต้องหรือไม่เช่นถ้าเกิดไปใช้ภาชนะสแตนเลสเนี่ยที่มันไม่ทำการเหนี่ยวนำแม่เหล็กได้เนี่ยนะครับเอาเอาภาชนะแบบนั้นมาวางปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นตัวนี้โชว์ให้เรารู้ครับว่าภาชนะเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาชนะของ induction เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทีนี้มันมีปุ่ม shortcut นะครับปุ่มลัดนะครับ สมมุติว่าผมต้องการใช้หัวนี้นะครับกดเปิดที่เลือกหัวก่อนนะครับกดลบทันทีเลยนะครับมันก็จะไปเป็นเป็นที่เบอร์เก้าสูงสุดนะครับ เราก็เอาภาชนะวางได้เลย นี่ เห็นไหมครับเขาจะเป็นเบอร์เก้านะครับผม ส่วนที่ไม่มีภาชนะวางเขาจะเป็นสัญลักษณ์ตัว U ขีดแบบนี้นะครับพอเราวางภาชนะปุ๊บเขาจะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับก็คือมีการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้ฟังเสียง หัวเตาทำงาน ได้ยินนะครับมันจะมีเสียงตืดอะไรแบบนี้นะครับเป็นปกตินะครับของเตา induction จะมีเสียงการทำงานของหัวเตานะครับอันนี้ไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ ก็จะเห็นว่า ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับจะจะร้อนเร็วกว่าเตา ที่เป็นขดลวดความร้อนนะครับ ทีนี้ นะครับขออนุญาตลดนิดนึงนะครับ เสียงมันจะดังไปหน่อย อ่ะเราลองมาดูถ้าเราเปิดระดับเบอร์ห้านะครับ จะเห็นว่า น้ำเดือดเนี่ยมันก็จะ drop ลงไป การทำงานของเตานะครับเขาจะตัดตัดต่อต่อ นะครับเสียงเนี่ยมันจะดังตืดแล้วก็ดับตืดแล้วก็ดับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้เบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เก้าเนี่ย มันจะตัดต่อช้านะครับมันจะคือมันจะตัดช้ามันจะติดนานยาวนานเลยก็คือเราต้องการใช้กำลังไฟสูงสุดผมแนะนำว่าเวลาทำอาหาร cooking เนี่ยนะครับให้ใช้เบอร์แปดเบอร์เก้านะครับในคู่มือเขาก็บอกแบบนี้นะครับส่วนพวกเบอร์ต่ำๆเนี่ยมันอาจจะกำลังไฟน้อยสำหรับการต้มการผัดการอะไรทำอาหารที่ต้องการความร้อนเยอะๆนะครับ แนะนำให้ใช้เบอร์สูงๆเลยนะครับเวลาทำอาหารนะครับ ทีนี้มันมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ อ่าเป็นฟังก์ชัน power นะครับ เป็นกำลังไฟสูงยิ่งกว่าเป็นเบอร์ยิ่งกว่าเบอร์เก้านะครับ แต่ ไอ้กำลังไฟตัวนี้มันจะใช้ได้แค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับแค่ห้านาทีแล้ว มันก็จะตัดกลับมาที่เบอร์เก้านะครับ และไอ้กำลังไฟ power ตัวนี้ มันจะใช้ได้ไม่ทุกหัว หัวนี้นะครับจะไม่สามารถใช้กำลังไฟ power ได้นะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดเลือกหัวตอนนี้ผมอยู่ที่เบอร์เก้า ผมจะเพิ่มนะครับ ให้มันมากกว่านี้เนี่ยมันเพิ่มไม่ได้แล้วมันไม่ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวนี้นะครับสามารถเปิด power ได้นะครับผมกด บวกไปเรื่อยๆ สุดที่เบอร์เก้าแล้วก็กดบวกซ้ำไปอีกทีนึง เห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนเป็นตัว P แล้วนะครับ แบบนี้นะครับเป็น P นะครับก็คือใช้ power ได้ ฝั่งขวานะครับจะสามารถใช้หัวนี้เป็น power พิเศษได้นะครับ กำลังไฟสูงสุดส่วนหัวนี้ทำไม่ได้ ในส่วนของฝั่งซ้าย จะสามารถใช้ power ได้หัวใดหัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าใช้หัวนี้เป็น power นะครับเปิดนะครับแล้วก็เลือก เก้า แล้วก็กดบวกซ้ำไปอีกทีเห็นไหมฮะจะขึ้นเป็น P สามารถใช้ได้ ในขณะที่ถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนมาใช้หัวนี้นะครับเป็น power แบบนี้นะครับเป็น P แล้ว นะครับเห็นไหมครับเดือดเร็วเลย แล้วเราก็กลับมาเช็คหัวนี้ เห็นไหมครับเมื่อกี้มันเป็น P มันเปลี่ยนกลับมาเป็นเบอร์เจ็ดแล้วเห็นไหมฮะ คือมันจะสามารถเป็น power ได้แค่หัวใดหัวหนึ่งนะครับ เวลาลดนะครับ กดลบ มันก็จะปิดการใช้ power แล้วกลับมาใช้เป็นกำลังไฟปกติ นะครับ เวลาลดเราก็กดลงไปเรื่อยๆให้เหลือศูนย์ก็จะเป็นการปิดนะครับ กดลบ ลด ด้วยการกดลบให้เหลือศูนย์ ปิดนะครับ ลดให้เหลือศูนย์ทั้งหมดจะเป็นการปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับเมื่อศูนย์ขึ้นทุกหัวเตาแบบนี้นะครับเป็นการปิด ทุกหัวเตานะครับก็จะไม่มีการทำความร้อน ทีนี้จะเห็นว่าหัวนี้นะครับจะขึ้น H จุดแบบนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ ตัวหัวเตาหรือกระจกเราเนี่ยมันร้อนนะครับเพราะมันมีการใช้งานนะครับ มันร้อนเกิดจากอะไรนะครับมันเกิดจากภาชนะเนี่ยมันร้อนและมันก็ไปส่งต่อความร้อนเนี่ยลงมาที่หัวเตานะครับมันไม่ได้เกิดจากความร้อนจากหัวเตาเหมือนเตาขดลวดนะครับเป็นการถ่ายเทความร้อนจากภาชนะมาสู่กระจกนะครับ มันก็จะร้อนแบบในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ร้อนมากเหมือนเป็นเตาขดลวดนะครับแต่เขาจะขึ้นเตือนว่า H แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเราเป็นศูนย์หมดเขาก็จะ auto off ไปเอง หรือเราสามารถกด off ได้ด้วยการกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว มันก็จะ off นะครับ แบบนี้นะครับ กดเลย เป็นการปิดแค่นี้นะครับผม สุดท้ายนะครับ ปุ่มมันจะมีปุ่ม ล็อกนะครับ เป็นการล็อกเตานะครับ เพื่อ ไม่ให้เด็ก มากดใช้งานเตาเล่นได้นะครับ หรือการใช้งานโดยที่ไม่ตั้งใจ หรือแม้กระทั่งความสะดวกของมันคือ เราสามารถล็อกแล้วทำความสะอาดเตาได้ง่ายนะครับ คือพวกนี้มันเป็นปุ่มระบบสัมผัสใช่ไหมฮะ เวลาเราเช็ดเตาเนี่ยทำความสะอาดเนี่ย เราอาจจะไปโดนปุ่มเปิด มันก็จะร้องปิ๊บปิ๊บปิ๊บอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปเปิดเตาขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราล็อกปุ๊บเนี่ย มันจะกดอะไรไม่ได้นะครับ วิธีการล็อกนะครับ ให้กดเปิด เปิดเตา กดลบกับปุ่มหัวขวาคู่กัน จะมีเสียงดังปิ๊บ และให้กดปุ่มขวาเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง นะครับ จะขึ้นเป็น L แบบนี้นะครับ นั่นคือเตาตัวนี้ล็อกแล้วนะครับ จะไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ปิด นะครับ เปิดใหม่ ก็จะขึ้นเป็น L เหมือนเดิมก็คือล็อกนะครับ กดอะไรไม่ได้ใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้แบบนี้นะครับ เช็ดที่ปุ่มเช็ดอะไรได้นะครับ เช็ดเตาได้โดยที่ไม่ไปรบกวนการทำงานนะครับ วิธีปลดล็อกนะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ กดเปิดก่อน กดลบกับปุ่มหัวเตาขวา ล่างให้ดังปิ๊บนะครับ แต่ทีนี้เปลี่ยนปุ่มเบิ้ลมาเป็นปุ่มลบ นะครับ แบบนี้ เห็นไหมฮะ ตัว L หายไปหมดแล้วนะครับ กดเช็คดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเป็นศูนย์ทีนี้ กลับมาใช้งานได้แล้วเป็นปกตินะครับ กดอะไรก็ได้ นะครับ โอเค อีกทีนะครับ การล็อกนะครับ กดเปิดก่อน ลบกับหัวเตาขวาล่างให้ดังปิ๊บ แล้วก็กดเบิ้ลขวาล่างอีกทีหนึ่งนะครับ จะขึ้นเป็นล็อก L แบบนี้นะครับ กดปิด นะครับ เปิดใหม่เพื่อปลดล็อก กดเหมือนเดิมลบกับขวาล่าง ให้ดังปิ๊บ แต่เปลี่ยนมาเป็นกดลบแทน เบิ้ลไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการปลดล็อก นะครับ แค่นี้นะครับผม สุดท้ายนะครับ หัวเตานี้นะครับจะมีระบบ timer นะครับเป็นการตั้งเวลาปิดได้นะครับตั้งเวลาปิดอิสระได้ทั้งสี่หัวเลยนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการตั้งเวลานะครับให้ดูนะครับเปิด นะครับเลือกหัวเตาหัวนี้นะครับ ขอเป็นเบอร์เล็กๆเบาๆเบอร์สามนะครับ เวลาตั้งเวลานะครับ ให้กดบวกลบ คู่กันพร้อมกันค้างไว้นะครับ แต่ทุกครั้งที่เวลาตั้งเนี่ย ลูกค้าต้องเลือกหัวเตาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเราจะไปตั้งหัวไหนนะครับอย่างที่ผมบอกคือปุ่มบวกลบมันแชร์กันทั้งสี่หัวเนี่ยทุกครั้งที่มีการปรับเปลี่ยน หรือต้องการใช้บวกลบเนี่ยให้เลือกหัวเตาก่อนทุกครั้งนะครับ อ่าผมจะตั้งเวลาเลือกหัวเตาปุ๊บ กดบวกลบคู่กัน เวลาจะขึ้นเป็นศูนย์ ศูนย์ครับแล้วหัวเตาเนี้ยก็จะมีจุดกระพริบนะครับเป็นการบอกว่าตอนนี้หัวเตาเนี้ยมันกำลังจะใช้งานการตั้งเวลานะครับ ถ้าเรากดช้ามันจะเด้งกลับไปนะครับเป็นการ cancel ไปเลยยกเลิกนะครับเอาใหม่นะครับกดเลือกหัวเตากดบวกลบคู่กัน เลือกกดบวกเพื่อเพิ่มนะครับกด ลดลบเพื่อลดนะครับ จริงๆแล้วอ่ะเขาจะได้ถึงเก้าสิบเก้านาทีเลยนะครับเป็น เวลาสูงสุดนะครับ ทีนี้ผมจะลองตั้งที่ หนึ่งนาทีนะครับ กดค้างก็ได้นะครับ หนึ่ง นะครับแบบนี้ พอเราตั้งได้เวลาที่เราต้องการปุ๊บก็ปล่อยไปเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะจำเองนะครับอ่าพอเขาดีดกลับไปหน้าปกติเนี่ย จะเห็นว่าเบอร์สามเนี่ยเลขสามของหัวเตาเนี่ยที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะมีจุดเพิ่มออกมาอีกหนึ่งจุดนะครับอยู่ข้างๆจุดนี้เป็นการบ่งบอกว่าหัวเตาเนี้ยมีการตั้งเวลานะครับถ้าเกิดเราตั้งหัวอื่นเนี่ยก็จะมีจุดโผล่ขึ้นมาข้างๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า หนึ่งนาทีนะครับ หลังจากจบการตั้งเวลาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเรียบร้อย ครบหนึ่งนาที เครื่องจะหยุดการทำงานนะครับหัวเตาจะหยุดการทำงานนะครับมีเสียงร้องเตือนนะครับไฟกระพริบแบบนี้นั่นคือจบการทำงานเราก็ กดปิดได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับผม สุดท้ายนะครับ ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับอของ Franke นะครับ จะเป็น Hob Cleaner ก็จะใช้สำหรับเตาเซรามิกโดยเฉพาะเลยนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็หยดลงบนผ้านะครับ แล้วก็เช็ดให้ทั่วเตานะครับ ก็จะทำความสะอาดพวกคราบน้ำคราบอะไรออกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รักษากระจกเซรามิกเนี่ยให้เงางามนะครับ ไม่เป็นคราบด่างด้วยนะครับ อันนี้หาซื้อได้ใน Shopee Lazada ที่เป็น Franke Official นะครับ เข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอจบการสาธิตการใช้งานนะครับ เตา Induction Franke รุ่น FHSM 804 สี่ ไอ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ